สวัสดีครับผมน้องพันธุ์ครับผมน้องพันธุ์ช้างไทยครับผม เออลูกเอ้ยพันธุ์เอ้ย นี่ลูกอย่าเล่นลูก <laughs> เบาๆหน่อยลูก ครับน้องพันธุ์ช้างไทยครับผมเล่นน้ำครับผม ครับนั่นหลุดแล้วเห็นไหมล่ะ ครับผม น้องพันธุ์เล่นน้ำครับผมร้อนๆครับผม ครับ อย่าลงลูกลงไม่ได้ถอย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 ลงไม่ได้ ความดื้อของนางครับผมลงไม่ได้ลูกลงไม่ได้แล้วถอยถอยยกขาออกแล้ว ยกขาออกแล้วของเก่งแล้ว ยกขาลูกยกขาแล้ว ยกขา แล้วลูก ยกขาแล้ว นางดื้อครับผม ถอยถอยถอยยกขาลูกยกขาแล้ว ยกขาแล้ว ความดื้อของนางครับผมสุดๆครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับผม เดินสะดวกครับน้องพันธุ์ช้างไทยครับป้าลงลงไม่ได้ ขาน่ะ ดูความดื้อของนางครับยกขาออกแล้วถอยถอยถอย ถอย พันลูกเออ นางจะลงให้ได้ครับ น้องพันธุ์เล่นน้ำนะครับผมคุณแม่ครับผมน้องพันธุ์เล่นน้ำครับ มีที่เดียวครับ ที่ให้เล่นครับผมก็ตรงนี้แหละครับผมเออลูก จะชนครับนางจะชนครับ ชนไม่ได้ครับหักนะครับผมแทงน้ำครับ โอ้ โอ้รุนแรงครับ เอาละครับผม ติดเครื่องครับเครื่องร้อนนะครับผม นางคงโมโหคงโกรธครับ โมโหที่ลงไม่ได้ครับผม โอ้โหเออลูกเอ้ย โมโหครับที่ลงไม่ได้ครับผมเออลูกถอย เอ๊ะ นิสัยเสียเราน่ะ ลงไม่ได้โมโหครับผมโมโหให้ท่อครับโมโหให้แท่งน้ำครับผม นิสัยไม่ดีลูกเอ้ยถอยถอยถอยมันลงไม่ได้เราตัวใหญ่ ลงแท่งน้ำมันเล็กเนี่ยลงได้ไงอ่ะแตกสิลูก รู้เรื่องไหมเนี่ยหืม รู้เรื่องไหมอ๋อ โมโหครับ <laughs> นางตอบได้นางว่านางไม่รู้เรื่อง <laughs> เออลูกลงไม่ได้ถอยถอยลงไม่ได้ ถอย ลงไม่ได้ครับผม เรื่องจริงครับโอ้โห ดูครับดูนางยืนครับผม ยืนแบบกวนๆนะครับ แน่แน่แน่ลูกแน่เบาๆหน่อยลูกเบาๆหน่อย เบาลูกเบาหน่อย ดูเท้าของนางครับ ยืนแบบสบายๆครับผม พอ พ่อควานพูดเสียงดังนางก็จะเงียบนางก็จะหยุดครับ นางรู้ว่าพ่อควานโกรธครับผมรู้ว่าพ่อควานโมโห พอพ่อควานไม่พูด เสียงดังแล้วนางก็จะเล่นต่อครับนิสัยของนางครับผม อย่างนี้แหละครับน้องพันธุ์ดูครับเออลูกเอ้ยลงไม่ได้ ความดื้อของนางครับผมแน่ลงไม่ได้ถอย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 ยกขาลูก ยกขา ถอยไม่มา มานี่มา ยกขามานี่มา ประเทศไทยจงเจริญดูนางยืนครับเออลูกเอ้ยถอยถอยถอย ความดื้อของนางครับผม ดู มีการไม่เล่นก็ได้ครับ ถ้านางพูดได้นางจะบอกว่าไม่เล่นก็ได้ ดูครับลงไม่ได้จะเอาท้องถูครับ สาวพันธุ์ครับผมสาวพันธุ์แก้มแดงครับผมช้างเผือกครับ ดูเลยครับไม่เหมือนใครครับผม อายุยังน้อยครับสิบหกปีครับผม เผือกเต็มหน้าเต็มตาเลยครับเต็มงวงเลยครับผม ไม่เหมือนเชือกอื่นนะครับผม เชือกอื่นเขาอายุมากเขาถึงออกเผือกเขานี่อายุได้น้อยครับสิบหกปีครับผม ดูเผือกครับ สายตาน้องพันธุ์ ไหนดูคนดูตาหน่อยตาสวยครับผมแจ๋วเลยในฝั่งนี้ลูก ครับนี่ครับผมสมบูรณ์ครับผม ไหนดูไหนดู ไหนฝั่งนี้สวยไหนฝั่งนี้ด้วยพอดูที่หักเลยยกมือสูงลูก ยกมือสูงเลยยกมือสูงเลยดูดิ โอ้ออกมาแล้วครับผมเริ่มออกมาแล้วครับขนายครับผม ออกมาแล้วครับ ดูทุกวันครับผม ครับล้างแผลบ้างอะไรบ้างครับผม เอาแปรงถูออกบ้างครับ ที่เป็นหนองก็ถูออกก็หายแล้วครับมานี่มามามานี่มา ถอยเหยียบท่อมานี่มา มา มา ดื้อครับมานี่มา มานี่มามามาลงมา มานี่มา มา โอ้โหมาสามคำแล้วครับไม่รู้เรื่องครับถอย ครับรู้เรื่องครับผม <laughs> เสียงดังนางจะรู้เรื่องครับถ้าเสียงเบานางจะไม่รู้เรื่องครับ <laughs> แน่ลงไม่ได้อือหือหือหือ คลิปนี้เขาจบเพียงแค่นี้นะครับผม ครับ ครับ วันละนิดครับผมให้หายคิดถึงครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คุณแม่ครับผม ครับคุณแม่ เอฟ ซี คุณพี่ เอฟ ซี นะครับผมกดไลค์กดแชร์น้องพันธุ์ด้วยนะครับน้องพันธุ์ช้างไทยครับผมเพจก็มี YouTube ก็มีนะครับ น้องพันธุ์ช้างไทยครับผม วันละนิดครับผมหายคิดถึงครับ น้องพันธุ์ฝากด้วยนะครับผมออกจากบ้านใส่แมส ด้วยนะครับผมรักษาสุขภาพด้วยครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ